I don't think you heard me.
พี่ไม่ตกใจเสียง <laughs> จะตกเสียงใจ เสียงโดนยิงซะมากกว่า อย่างเช่นเสียงเนี้ย
Triple kill!
เข้ามาคนเดียว แพง
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า โอหัง
โอ้โอ้โหกูเดินออกมากูโดนพอดีเลย เฮ้ยเฮียแม่งยืนอยู่เฉย ตายเลย ไม่ใช่ ตีมัน
เกมนี้ได่ต้องมาละครับพี่
โอเคโอเคผมจะพยายามนะ ขอบคุณ ดาวมากๆเลยนะครับผม ยี่สิบดวงขอบคุณดาวด้วยนะครับ จะพยายามนะ โอ้แม่งยิงสวนมาโคตรเจ็บไปไป ยิงไว้จะได้แบบว่าเออใช้ลูกกระสุนแต่ทุกคนบอกว่า เอ ดับเบิลยู มึงไม่ลั่นเลยนะ เออนี่แหละครับ ยิงแล้ว <laughs> จะได้ลั่น เอาจริงตอนแรกผมกะว่าจะให้มันไปก่อนนะเว้ย แต่มันมีคนอยู่ ที่จะมีจริงด้วย เล่นข่าวแล้วกัน โอ้โหรถดิฟโอ้โหชิบหาย ชิบหาย ความเหตุก็เล่นได้ความเหตุเดี๋ยว ขอบคุณครับ ก็เล่นได้นะเอาเอาทุกคนถ้าเราเล่นเราเข้าวงก่อนเนี่ยผมว่าเราเล่นเล่นง่ายนะ หมายถึงถ้าเล่นทีมอย่างเงี้ยเอาแบบว่าแค่เล่นรับได้ก็พอ แต่มันจะไม่ได้ยิงเยอะหน่อย ดูเฟสหน้า ไอ้เชี่ยเอ้ย timing ไม่เป็นบ้านพอดี timing เมื่อกี้นะกูถอยหลังทำไมนะ สามตัวครบเลย Very good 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 เกือบแตก อืม สวัสดีครับสวัสดีห้าร้อยคนด้วยนะครับใครเพิ่งเข้ามาก็ฝาก กระทืบไลค์ให้ด้วย อย่าลืม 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 โอเค ตุ้ม เกินปุยมุย
I don't think you heard me.